Squad Service Center วันนี้ภูมิใจเสนอ Toyota Vios ครับ ไม่มีอะไรมากครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่รถน้ำดันนะฮะ แล้วก็หลับกลางอากาศนะครับผม เบื้องต้นแล้วตัวรถเนี่ยลูกค้าวิ่งอยู่บนทางด่วนครับ รถมีอาการสะดุด สะดุดเสร็จปุ๊บความร้อนขึ้นครับ ต่อมาครับ รถดับกลางอากาศ รถไหลเข้าข้างทาง เสร็จปุ๊บรถสตาร์ทติดครับ น้องก็ฝืนขับมาแบบรถเดินไม่เต็มสูบอะนะครับ แล้วควันขาวเต็มไปหมดเลย แล้วก็จนมาถึงที่นี่ได้ พอมาถึงที่นี่แล้วเนี่ยเราก็ได้ทำการตรวจเช็คเรียบร้อยครับผม สรุปว่าต้องยกฝาสูบครับผม ต้องบอกเลยว่าอาการแบบนี้ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควร เดี๋ยวเอาเป็นว่าเรารื้อออกมาดูแล้วก็ติดตามดูแล้วกันว่าจะเป็นไงกันต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกันครับผมสำหรับ Vios ตัวใหม่ล่าสุด มาต่อกันเลยแล้วกันนะครับผมเบื้องต้นแล้วอ่ะวันนั้นให้ช่างรื้อหัวฉีดออกไป test ดูในเครื่องเครื่อง test หัวฉีดของเราอะนะพบปัญหาอันดับแรกเลยคือหัวฉีดไม่ยก หัวฉีดสั่งจ่ายอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ดับเครื่องแล้วอ่ะรถยังสตาร์ทติดอยู่เลยอ่ะคือเครื่องยังไม่ดับเอาง่ายๆดับเครื่องแล้วรถยังไม่ดับเลยนะครับประมาณนี้ก็คือเป็นอาการที่หัวฉีดสั่งจ่ายหรือหยดเนี่ยอยู่ตลอดเวลาทำให้ระบบเผาไหม้เนี่ยยังทำงานอยู่ตลอดเวลา <laughs> เพราะว่าเครื่องมันยังติดอยู่ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บเราได้ทำการ test ออกมาเนี่ยแล้วเราก็แก้ปัญหาในส่วนของหัวฉีดไปเรียบร้อยแล้ว ใส่กลับไปให้กลับมาสตาร์ทได้ปกติดูซิว่าเดินได้ปกติทุกอย่างปกติดีไหม สรุปว่า ขายไก่เลยจ้านะฮะตามในคลิปที่เห็นเลยนะ ก็คือควันขาวออกมาขโมงชงเฉงมากเลย ก็เพราะว่าน่าจะเป็นระบบ ไอ ดี ไอเสียเผาไหม้ผิดเพี้ยนอาจจะเกิด overlap นั่นเองนะครับหรือวาล์วคดนั่นเองอ่าเพราะว่า ในส่วนของห้องเผาไหม้นะครับ ไอ ดี อาจจะไปออกไอเสียน้ำมันที่ค้างอยู่ในกระบอกสูบที่ตอนแรกที่บอกว่าในส่วนของหัวฉีดอ่ะมันหยดอาจจะไปคาในกระบอกสูบก็ได้นะครับทำให้จุดระเบิดสวนมาปั้งเข้าไปปุ๊บวาล์วงอเลยก็เป็นไปได้นะครับผมอันนี้ก็คือในในส่วนของการจุดระเบิด ผิดปกติไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับผมเนื่องจากเครื่องฮีทและหัวฉีดหยดนั่นเองนะครับผมหัวฉีดค้างฉีดค้างเลยก็ประมาณนี้ซึ่งจริงๆแล้วในส่วนของกระบอกสูบเนี่ยมันไม่ควรที่จะมีน้ำมันเข้าไปค้างอยู่ในกระบอกสูบนะครับมันแค่ส่วนใหญ่เวลาเราขับเคลื่อนหรือรถสตาร์ทติดมันแค่จะโปรยน้ำมันเฉยๆเป็นละอองละอองละอองนะครับประมาณนั้นในส่วนของการสั่งจ่ายระบบหัวฉีดนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะทำการรื้อฝายกฝาสูบออกมาแล้วก็เดี๋ยวเช็คดูอีกทีนึงว่ารั่วหรือไม่รั่วนะครับงอหรือไม่งอต้องบอกเลยว่าโตโยต้ารุ่นนี้ เราก็เคยทำนะครับเพราะว่าเราเคยทำรถแข่งของรุ่นนี้เครื่องตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะพอมีประสบการณ์อยู่บ้างนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรื้อเลยแล้วกันวันนี้ไม่อ้วละรื้อเลย รื้อเลยแล้วฮะหลังจากที่เราได้รื้อออกมานะสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับเราก็จะจัดเรียงของวางเราก็ทำความสะอาดกันก่อนเช็ครั่วนี่เรามาเช็คในส่วนของวาล์วรั่วกันก่อนก็จริงๆแล้วก็จะมีบางส่วนนะครับที่มีบางสูบที่มีวาล์วรั่วอยู่บ้างนะครับเล็กน้อยนะครับเนี่ยหลังจากที่เราก็ ส่งลงกลึงสายฝาบดวาล์วอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาทำความสะอาดวางเรียง ของต่างๆเพื่อเตรียมประกอบนั่นเองนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นวาล์วไฮดรอลิกนะครับที่ของ Toyota นะครับส่วนใหญ่แล้ววาล์วไฮดรอลิกเนี่ยปัญหาหลักๆของ Vios หรือว่าเครื่อง เอ็น แซด ต่างๆนะครับชอบมีปัญหาในเรื่องของ วาล์วไฮดรอลิกค้างนะครับต้องคอยทำความสะอาดดีๆนะครับตัวพวกนี้เหมือนกันที่จะทำให้ปัญหาเกิดขึ้นมาในเรื่องของแรงม้านะครับผมอ่าประมาณนั้นนะครับแล้วก็กำลังอัดเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีเรื่องของเสียงเคกด้วยนะถ้าเกิดว่าวาล์วไฮดรอลิกมันค้างนะครับผมอ่านี่ก็อยู่ในช่วงที่กำลังประกอบในการประกอบของเรานะครับเราก็จะทำการล้างให้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ค่อยๆประณีตในการประกอบนั่นเองนะครับแล้วก็ในการประกอบของเรานะครับเราก็จะใช้ด้ามขันปอนนะครับในการขันด้วยนะแล้วก็ต้องมีน้ำมันเลี้ยงนะครับซึ่งถ้าเกิดว่า เอ่อเป็นรถแข่งหรือรถแต่งทั้งหลายเนี่ยทางผมเองก็จะต้องใช้น้ำมันประกอบเครื่องเป็นเป็นน้ำมันประกอบเครื่องอีกแบบนึงนะที่ไม่ใช่น้ำมันเครื่องหยอดแบบนี้นะครับอันนี้จะสำหรับรถเดิมๆ standard เนี่ยเราก็จะใช้ พวกน้ำมันเครื่องของใหม่นี่แหละหยอดเข้าไปนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการประกอบแล้วนะครับเบื้องต้นนะครับผม ตอนจบเราก็จะใช้ ด้ามขันปอนเนี่ยคอยขันตาม นะครับแล้วก็เอา ปากกา mark อีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่รถเสร็จแล้วนะครับก็ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วเนาะว่าในส่วนของการประกอบที่เราทำไปนะครับก็จะมีในส่วนของตอนแรกเลยก็คือกำลังอัดมันไม่เท่ากันสักสูบเลยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบบ้างหนึ่งร้ ร้อยหกสิบ บ้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบ บ้างมันโดดไปโดดมาข้ามไปข้ามมา เบื้องต้นแล้วพอเราได้ตรวจเช็คนะครับทั้งหมดแล้วเนี่ยก็คือหนึ่งเลยครับวาล์วไม่ได้คดแต่ว่ามีวาล์วรั่วสองเลยครับคือตัวไฮดรอลิกวาล์วครับมันจะเป็นวาล์วแปรผันนะครับของตัวเครื่องของ Vios ตัวนี้มีหน้าที่ตอนสั่งเปิดวาล์วช่วงรอบกลางๆนะ วี วี ที ไอ เนี่ยช่วงนั้นแล้วก็ปัญหาเนี้ยคือมันค้างพอเราได้เอาออกมาทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยแล้วมันก็ใช้งานได้ปกติแล้วตอนนี้ประกอบเสร็จหมดแล้วนะหลังจากที่เราทำฝาไปใหม่นะครับผมฝาสูบใหม่ที่สิ่งที่ต้องทำเพราะว่าหนึ่งเลยคือวาล์วรั่วสองเลยคือเก็บหน้าสายฝาใหม่เพราะว่าในส่วนของเรื่องของน้ำดันคือเราตรวจเช็คแล้วอะฝามันไม่ได้โก่งหรอกแต่ว่าในเมื่อยกออกมาแล้วอะก็ทำทีเดียวแล้วก็เปลี่ยนพวกซีลต่างๆด้วยรอบๆตัวรอบๆข้างนะครับเพราะว่ารถมันแสนสามแล้วก็ถ้าในเมื่อมันรื้อแล้วก็ทีเดียวเลยครับเพราะว่าจะได้จบไปในครั้งเดียวแล้วก็ใช้ไปอีกยาวๆเลยต่อมาก็เราก็ได้ทำการประกอบเนาะพอประกอบแล้วกลับเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็ทำการตรวจเช็คอยู่วันหนึ่งละเต็มๆในเรื่องของระบบน้ำต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องรายละเอียดนะเรื่องระบบน้ำเนี่ยเวลาเราไล่เสร็จแล้วเนี่ยมันจะต้องเอาออกมาใช้ให้เต็มวันหรือไม่ก็สตาร์ททิ้งไว้ให้เต็มวันอะไรเงี้ยนะครับเพื่อดูการหมุนเวียนของเครื่องยนต์ด้วยแล้วก็ระบบน้ำด้วยนะครับมีเปลี่ยนปั๊มน้ำไปด้วยนะครับเพราะปั๊มน้ำเริ่มล้านะครับหมุนแล้วแบบไม่มีแรงแล้วนะครับไม่มีแรงหน่วงอะนะฮะประมาณนั้นนะแล้วก็เรื่องของหัวฉีดตอนแรกที่คุยกันไว้นะครับผมก็ได้ทำการล้างหัวฉีดให้เรียบร้อยหมดแล้วเสร็จสิ้นเลยถือว่าตอนนี้หัวฉีดกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือในเรื่องของสิ่งสกปรกครับเข้าไปตันอยู่ในหัวฉีดนะครับเลยทำให้หัวฉีดไม่ยกสั่งจ่ายหัวฉีดตลอดเวลาในขณะที่เราดับเครื่องแล้วมันก็ยังฉีดอยู่เลยทำให้ตัวน้ำมันเบนซินเนี่ยเข้าไป หยดอยู่ในกระบอกสูบยิ่งสตาร์ทเนี่ยยิ่งอันตรายถ้าเกิดว่าเกิดอาการแบบนี้อาจจะทำให้การจุดระเบิดเพี้ยนนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ก้านงอได้นะต้องบอกเลยก้านสูบนะเออนั่นแหละก็ค่อนข้างอันตรายหลายๆอย่างนะครับก็ตอนนี้กลับมาประกอบเสร็จปุ๊บเราก็ทำการตรวจเช็คในส่วนของกำลังอัดกลับมาสมบูรณ์ปกติเหมือนเดิมแล้วนะครับทั้งสี่หัวเลยก็ถือว่าจบสวยนะสำหรับในส่วนของการยกฝาการตัดสินใจในครั้งนี้แล้วก็สิ่งที่ผมเอาออกมาลองขับตอนนี้ก็ดูขับปกติดีนะครับไม่มีสะดุดไม่มีสะอึกความร้อนก็คงที่ปกติดีแล้วก็อย่าลืมตัวรถเนี่ยของรถรุ่นใหม่ๆอ่ะ ไม่ค่อยจะมี ตัว โอ บี ดี ไว้คอยจับก็แนะนำว่าให้ลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่ใช้รถรุ่นใหม่ๆแล้วไม่มีเข็มของ องศาอุณหภูมิเนี่ยให้ไปหาซื้อตัว โอ บี ดี มาสักหนึ่งอันในจอนะครับก็ลองหาซื้อกันดูตามพวก Lazada Shopee ก็ได้นะครับก็ราคาก็มีตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันสี่ห้าพันก็มีนะครับผมก็ลองเลือกกันดูแล้วกันอย่างน้อยให้เห็น water temp อุณหภูมิความร้อนก็ยังดีเพราะมันอันตรายจริงๆนะเอาเป็นว่า สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับงานของ Toyata Vios ผมเองต้องบอกว่าตัวรถยี่ห้ออื่นๆรุ่นอื่นๆเนี่ยเราก็รับทำนะครับแต่ขอว่าสอบถามกันเข้ามาก่อนละกันนะครับว่ารุ่นไหนรับบ้างรุ่นไหนไม่รับอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าบางรุ่นผมอาจจะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่เลยอาจจะไม่ได้รับแล้วมันอาจจะใช้เวลาเยอะล่าสุดเล่าสู่กันฟังแล้วกันลูกค้าอเมร่าครับเครื่องฮีทเหมือนกันแล้วรถลูกค้าติดแก๊สมานะครับต้องบอกเลยว่าอเมร่าเนี่ยเครื่องเปราะมากๆนะครับลูกค้าจะเอามาให้ยกฝาให้อะไรเงี้ยนะครับผมเองก็เลยบอกว่าผมคงต้องใช้ระยะเวลานานหน่อยนะเพราะว่าผมไม่มีอะไรแต่ว่าลูกค้าบอกว่าลูกค้าไป สอบถามอีกที่หนึ่งมาว่าเขาสามารถทำวันเดียวจบอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าให้ไปตรงนั้นเลยนะครับเพราะว่าผมเองต้องใช้เวลาเยอะอีกอย่างหนึ่งฝั่งนู้นเขาเร็วกว่าให้ไปทางนู้นเลยก็ได้ถึงแม้ว่า budget จะอยู่พอๆกันประมาณนั้นส่วนอย่างเงี้ยอย่างในเคสของคันนี้เนี่ยเราเคยเจอกับมันมาตลอดอยู่แล้วนะครับผมมันก็เลยเป็นเรื่องปกติมากสำหรับโตโยต้าทั้งเบนซินดีเซลเราทำเองอยู่แล้วด้วยตั้งแต่แรกก็ประมาณนี้แล้วกันเล่าสู่กันฟังครับฝากเอาไว้แล้วกันสำหรับงานตรวจเช็คระยะนะครับทุกรุ่นก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาทาง ไลน์ แอดก่อนก็ได้นะครับว่าคิวว่างไหมแล้วก็ต้องแจ้งนะที่นี้เลยว่าเราจะรับงานเฉพาะที่จองนะครับผมถ้าเกิดว่า walk in สามารถเข้ามาได้ครับแต่ว่าอาจจะต้องรอนานหน่อยเพราะว่าบางทีแล้วคือลูกค้าเยอะแน่นจนเกินไปบุคลากรเราไม่พอเดี๋ยวกลัวว่างานจะพลาดนะครับผมผมเองก็เลยตัดปัญหานะครับว่าให้งานน้อยลงหน่อยแต่ว่าเอาชัวร์ดีกว่านะครับเอาประมาณนั้นนะก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับงาน SQUAD Service Center ครับผมงานตรวจเช็คระยะต่างๆสำหรับรถเดิมรถบ้านนะเอาเข้ามาตรวจเช็คกันได้ฟรีย้ำอีกครั้งว่าตรวจเช็คฟรีสามสิบสองรายการทั้งเครื่องยนต์ช่วงล่างและความพร้อมต่างๆนะครับผมเอาเป็นว่าอยากให้ทุกท่านได้เข้ามาลองตรวจเช็คดูก่อนเดี๋ยวเราจะทำใบเสนอราคาให้กับลูกค้าก่อนตัดสินใจว่าจะทำหรือจะไม่ทำประมาณนี้ละกันร้านของเราครับเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มก็สอบถามกันเข้ามาทาง ไลน์ แอดละกันหรือว่า inbox ต่างๆแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนจตุโชติใกล้กับเขตสายไหมนะครับแล้วก็ใกล้กับวัชรพลอยู่ย่านรามอินทรานี่แหละคูบอนนะครับผมใกล้ๆมาง่ายสะดวกครับผมถ้าเกิดมาไม่ได้เข้าไปที่ Google Map เลยครับ search เลยครับ SQUAD Service Center เจอแน่นอนแล้วมาง่ายแน่นอนฝากเบอร์โทรศัพท์ครับผมศูนย์ เก้า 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 ห้า สาม ห้า สอง ห้า หนึ่งนะครับหรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก สี่ สี่ หก หนึ่งนะครับผมจะคอยมีน้องแอดมินคอยรับโทรศัพท์แล้วก็ตอบแชทอยู่นะครับแต่อาจจะช้าบ้างเพราะบางทีแล้วงานหน้าร้านมันล้นจริงๆนะครับก็เลยอาจจะต้องตอบช้าหรืออาจจะเป็นผมเองที่เป็นคนตอบให้นะครับผมอ่ะประมาณนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับสำหรับงาน SQUAD Service Center ครับงานรถบ้านมาเลยชอบถ้างานรถซิ่งรับเหมือนกันแต่ถามมาก่อนแล้วกันว่าจะทำอะไรบ้าง <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับงาน Vios เสร็จเรียบร้อยแล้วซัดหน่อยไหม นี่รถขับได้ปกติจริงๆนะฮะลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ